เรามักจะคุ้นเคยนะเวลาที่หน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับชาติจะไปสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเรื่องเยอะมันจะต้องมีการไปคุยว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในการดูแลของใครต้องไปทำประชาพิจารณ์ไปถามคนในพื้นที่อาจจะต้องไปแก้กฎหมายทำนู่นทำนี่กว่าจะได้สร้างอะนะใช้เวลากันเป็นหลายเดือนหรือเป็นปีๆหรือหลายปีด้วยซ้ำไป เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่สาธารณะเช็กเหมือนกันค่ะเขาเนี่ยวางแผนในการจะสร้างเขื่อนขนาดเล็ก วางแผนเนี่ยมา7 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้สร้างสักทีปัญหาก็เหมือนที่เราเคยเจอกันเนี่ยแหละปัญหาก็คือต้องคุยกับองค์กรนู้นหน่วยงานนี้เอ๊ะใครมาดูแลคุยกันไปคุยกันมาเจ้าบีเวอร์บอกเบื่อมนุษย์เหลือเกินเถียงกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเราสร้างให้ใช้เวลาเพียงแค่2 คืนค่ะเจ้าบีเวอร์สร้างเขื่อนให้มนุษย์เสร็จสิ้นเลยค่ะแล้วก็ประหยัดงบไปนับงบประมาณไปได้ถึง41 ล้านเลยนะ <laughs> ในขณะที่มนุษย์ยังเถียงกันอยู่เลยอะนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติขนาดใหญ่ในเขตเบอร์ดี้ของสาธารณรัฐเช็กค่ะ วางแผนกันไว้อย่างดิบดีตั้งแต่ปี 2018 แล้วว่าจะมีการสร้างเขื่อนขนาดเล็กเพื่อส่งเสริมระบบนิเวศแต่โครงการนี้มัวแต่เถียงกันยาวนานกว่า 7 ปีค่ะความคืบหน้าก็ไม่มียังไม่ได้สร้างสักทีจนกระทั่งเจ้าบีเวอร์ เจ้าตัวเนี้ยเจ้าอ้วนเนี่ยนะคะ เอ๊ะไปบูลลี่เขาหรือเปล่า <laughs> จะมีใครมาดราม่าดิฉันไหมเนี่ยเจ้าบีเวอร์ตัวนี้ค่ะก็กลับใช้เวลาเพียงแค่2 คืนเท่านั้นค่ะก็สามารถจะสร้างเขื่อนให้กับมนุษย์ได้เสร็จสิ้นแล้วแบบฟรีๆเลยนะคะนี่เป็นการรายงานของสถานีวิทยุเช็คค่ะพื้นที่อนุรักษ์เบอร์ดี้แห่งนี้เคยเป็นฐานทัพมาก่อนนะคะก่อนจะถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติแต่จากการจัดการกับปัญหาเรื่องของสิทธิ์ในการดูแลยังไม่ชัดเจนทำให้หน่วยงานกลาโหมของเช็กและหน่วยงานบริหารแม่น้ำวาลตาวาก็ต่างมีอำนาจในการกำกับดูแลกันเถียงกันไปเถียงกันมาว่างั้นเถอะว่าตกลงแล้วอยู่ในอำนาจหน้าที่ของใครรัฐบาลเช็กได้เสนอแผนในปี 2018 นะคะให้สร้างเขื่อนขนาดเล็กเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศโดยคาดว่าจะใช้งบประมาณเนี่ยประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ย 41.7 ล้านบาทแต่เนื่องจากการเจรจาระหว่างหน่วยงานก็ยืดเยื้อไม่จบสักทีค่ะโครงการนี้จึงล่าช้ามาถึง 7 ปีแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะแต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะหัวหน้าสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์เบอร์ดี้ได้ออกมายืนยันว่าขณะนี้ในขณะที่มนุษย์กำลังเถียงกันวางแผนกันอยู่เนี่ย เจ้าบีเวอร์ได้สร้างเขื่อนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแถมยังสร้างให้ฟรีไม่มาเก็บตังค์ด้วยนะคะทำให้ช่วยประหยัดงบประมาณให้ชาวเช็กไปได้ถึง 30 ล้านเช็กโครูนหรือว่า 41.7 ล้านบาทค่ะโดยนักสัตววิทยายังชื่นชมบีเวอร์นะคะว่าดูสิมนุษย์ยังสู้บีเวอร์ไม่ได้เลยนะคะการสร้างเขื่อนของบีเวอร์นั้นใช้เวลาเพียงแค่ 1-2 คืนเท่านั้นขณะที่ถ้ามนุษย์ตั้งใจทำอย่างจริงจังอย่างที่บอกว่ามันเป็นเขื่อนเล็กๆนะคะถ้าเราเถียงกันเสร็จแล้วเราสร้างเนี่ย เราใช้เวลาในการสร้างประมาณแค่ 1 สัปดาห์ แต่เนี้ยเรามัวแต่เถียงกันค่ะ แล้วก็ไม่จบสักที 7 ปีก็เลยยังไม่ได้สร้างนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานอนุรักษ์ธรรมชาติและภูมิทัศน์แห่งเช็กประจำแคว้นโบฮีเมียตอนกลางบอกว่าเจ้าบีเวอร์เนี่ยมันเก่งนะ มันมีความสามารถพิเศษ มันเลือกสถานที่สร้างเขื่อนได้อย่างแม่นยำที่สุดเลยค่ะ แล้วแม่นกว่าการที่มนุษย์เนี่ยเป็นผู้วางแผนบนกระดาษซะอีก แต่เจ้าบีเวอร์เนี่ยไม่เห็นต้องมีแผนการ ไม่ต้องมีกระดาษ ไม่ต้องมีพิมพ์เขียวอะไรทั้งนั้น มันก็สร้างเขื่อนของมันเสร็จใน 2 วันค่ะ โอ้โห นี่ต้อง ยกย่องเลยนะ <laughs> ต้องให้เกียรติบัตรเลยนะกับเจ้าบีเวอร์ตัวนี้ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยนะคะนี่ก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับ คนเช็คนะ อย่างน้อยเนี่ยประหยัดงบประมาณไปได้ตั้ง 40 กว่าล้านบาทนะกับการที่มันทำเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันหลายปีนะ